สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง วันนี้มาพบกับคุณครูซูบีรอนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อ ครูถาปณีเทพคำพา สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเด็กๆ ครูอ้อจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของรูปเรขาคณิต เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมมีสี่ด้าน มีสี่มุม และมีสิ่งของใดบ้างที่มีรูปสี่เหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ เช่น หมอน และโทรทัศน์ รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมมีสามด้าน มีสามมุม และขนมเค้กมีรูปสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ และหมวกแฟนซี มีรูปสามเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบเช่นกันค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปคือรูปวงกลมและรูปวงรี คราวนี้เรามาดูกันนะคะเด็กๆว่าสิ่งของใดบ้างที่มีวงกลมและวงรีเป็นส่วนประกอบ ภาพที่มีวงกลมเป็นส่วนประกอบ คือลูกโลกจำลอง ห่วงยาง และสิ่งของที่มีรูปวงรีเป็นส่วนประกอบ คือ โต๊ะ กระจาดสำหรับใส่ของ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะเด็กๆ รูปต่อไปคือรูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมมีห้าด้าน มีห้ามุม สิ่งของใดบ้างที่มีรูปห้าเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ เช่น ถังขยะ และกระเป๋าใส่เงิน เด็กๆคงจะรู้จักกันใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ รูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมมีหกด้าน มีหกมุม และมีอะไรบ้างที่มีรูปหกเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ เช่น นาฬิกาค่ะเด็กๆ และรังผึ้งนั่นเอง ต่อไปคือรูปเจ็ดเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยมมีเจ็ดด้าน มีเจ็ดมุม สิ่งของใดบ้างที่มีรูปเจ็ดเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ เช่น ป้ายรางวัล ต่างหู เด็กๆรู้จักกันใช่ไหมคะ รูปต่อไปเป็นรูปแปดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยมมีแปดมุม มีแปดด้าน สิ่งของอะไรบ้างเอ่ยที่มีรูปแปดเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ เช่น ป้ายจราจร และอิฐบล็อกใช้สำหรับตกแต่งประดับบ้านประดับสวน ช่วงหนูน้อยคนเก่งนักคิดมาแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่ง มีสามมุมสามด้าน สอง มีสี่มุมสี่ด้าน สาม มีห้ามุมห้าด้าน เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ คิดคำตอบกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบของข้อนี้คือ มีสี่มุม มีสี่ด้าน ต่อกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สอง ข้อใดที่มีรูปห้าเหลี่ยมเป็นส่วนประกอบ ข้อหนึ่ง กล่องของขวัญ ข้อสอง ตึกเพนทากอน ประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อสาม หมวก เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ หาคำตอบกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบของข้อนี้คือ ตึกเพนทากอน ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อไปเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สาม ครูอ้อมีภาพให้เด็กๆดู แล้วเรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะ จากภาพมีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป ข้อที่หนึ่ง สิบหก รูป ข้อที่สอง สิบเจ็ด รูป ข้อที่สาม สิบแปด รูป เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ได้กี่รูปคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มีรูปสามเหลี่ยมทั้งหมด สิบแปด รูป สนุกไหมคะเด็กๆ จากการเรียนรู้วันนี้ เรื่องรูปเรขาคณิต สำหรับวันนี้ครูอ้อต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากชมวิดีโอแล้วไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ